และวันนี้ก็ประกาศกับสาธารณชนเลยว่าผมเป็นองครักษ์พิทักษ์ตระกูลชินวัตร แต่ว่าเรื่อง112เนี่ย ผมไม่เอาเด็ดขาด
ไม่ได้
ตอนไปปราศัยแรกๆนี่มีคนมาฟัง 2-3 คนกับหมา 2-3 ตัว แต่จริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คนจังหวัดสุรินทร์นะ พี่เป็นคนเกิดอยู่ที่จังหวัดพัทลุงอยู่ทางภาคใต้ ถ้าคนจะได้เป็นผู้แทนเนี่ยคนจะเป็นตัวแทนคนเนี่ยเอาอะไรมาลังก็ไม่ฟังอ่ะ
กระแสก็ฉุดไม่อยู่แล้ว
เขาลิขิตมาแล้ว พี่ไม่เห็นด้วยตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้ว การจับมือกับก้าวไกลอ่ะตั้งแต่ยุคตั้งแต่คุณหญิงหน่อย ที่ไปโหวตให้ธนาธรน่ะ วันนั้นโหวตด้วยน้ำตานะ สำหรับพี่นะ
57 นายครูมานิต สังข์พุ่ม
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ พอมาพี่ทายอีกก็โหวตด้วยน้ำตาอีกพี่ก็คุยในที่ประชุมพรรค <laughs> มันเป็นหนังกินกาแฟของผมเลยว่าเชิญเรียกมันไปกินกาแฟเลยว่ามันไปถึงกินเปล่าแควนบ่เนี้ยเอาบอกแฟนไหมแล่เปล่า ว่าไม่ได้เอากับไรกับผักปวกเลยเพราะว่าโลกมันเหลือมัดอัตตั้มแต่จริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คนจังหวัดสุรินทร์นะ พี่เป็นคนเกิดอยู่ที่จังหวัดพัทลุงอยู่ทางภาคใต้ แต่ขณะที่เรียนจบจากวิทยาลัยพละ จังหวัดชุมพรเนี่ย ก็มีความคิดอยู่ตลอดเวลาก่อนหน้านั้นว่า อยากไปอยู่ที่ภาคอีสานให้ได้แต่พี่ขอ ไปสอบที่สุรินทร์ นะครับเพราะว่า มันเป็นเมืองช้างแล้วก็กะว่าสอบได้ก็จะอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะย้ายกลับแต่พอไปอยู่จริงๆชีวิตมันมีความสุขมากมันได้สัมผัสกับ ความท้าทาย โรงเรียนที่พี่ไปสอนเนี่ยหนักกว่านั้นอีก มี2หมู่บ้านโรงเรียนอยู่ตรงกลางชื่อโรงเรียนบ้านสมบูรณ์ ปัญจวิทยา ตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วตัวโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนประถมสอนป.1 ถึงป.6 แล้วโรงเรียนก็ตั้งอยู่ตรงกลาง มีหมู่บ้านห่างจากโรงเรียนข้างละกิโล ที่หน้าโรงเรียนมีบ้านอยู่หลังเดียวตอนแรกๆนี่ก็ไปรับหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษ
โอ้
จนสอนป.6 เพราะครูป.6 ไม่มีไอ้นั้นก็บังคับ สอนภาษาอังกฤษป.6 แล้วก็เวียนมาสอนป.4 ป.3 บ้างแต่ว่าเขาให้ประจำชั้นป.6 พี่ก็เลยไปจัดระบบการเวียนสอนว่าใครถนัดวิชาอะไรก็ขึ้นมาช่วยสอน พอดีภาษาอังกฤษพี่ไม่ได้เก่งนะไม่ได้จบอังกฤษนะพี่จบพละแต่ว่ามันไม่มีคนสอนแล้วก็สอน กีฬา สอนพละ สอนฟุตบอล คือครูประถมนี่สอนหมดนะ
สอนหมด
เกษตรอะไรหน้าบ้านพี่บ้านพักเนี่ยก็ปลูกกระเทียมปลูกหอม ปลูกผักตามฤดูกาล เพื่อเอามาปรุงเป็นอาหารอะไรพวกนี้ครับ
ถึงมาเป็นครูที่โรงเรียนแบบลักษณะอย่างนี้
ตอนนั้นคิดไปหาประสบการณ์แต่ไปอยู่จริงๆได้เห็นความลำบาก พี่ก็เลยเห็นความแร้นแค้นของอาหารการกินเด็กการแต่งตัวมา พี่ก็เลยจุดประกายในฐานะที่เราผ่านกรุงเทพไปก่อน
อืม
เพราะช่วงที่พี่ยังไม่ได้ไปเป็นครูที่นั่นนี่พี่ก็เดินไปอ่านหนังสืออยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์บ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็มาขอเสื้อ ขอหนังสือ ที่เหลือที่ไม่ใช้พี่เอาถังไปวางไว้ที่โรงอาหาร ที่มหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ขนเสื้อผ้าเนี่ยไปให้เด็กเพราะเวลาช่วงฤดูหนาวนี่ นะครับมันทรมานมากเลย
อืม
ทั้งสองหมู่บ้านนี่มีรถมอเตอร์ไซค์ของพี่คันเดียว ตอนนั้นกู้กันมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์เวลาคนป่วยอะไรกลางคืนเนี่ยเขามาตามครูครูครู คนนั้นป่วยคนนี้ป่วยเพราะพี่จะรู้จักหมดทั้งสองหมู่บ้านรู้จักทุกคนเลยเพราะว่าพอตอนเย็นเลิกเรียนน่ะ พี่จะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน พาลูกศิษย์เดินไปเยี่ยมบ้านโน้นไปเยี่ยมบ้านนี้ไปเยี่ยมท้ายที่สุดบางวันก็กินข้าวมาจากในหมู่บ้านเลยเป็นผู้ยุติปัญหาในหมู่บ้านด้วย
ถ้าเป็นยังไง
ไม่ใช่พี่ไปอยู่ตั้งแต่ปี29ปลายปีปีนี้ปี66 นะครับ36
โอ้
ปี36 ปีกว่า
แต่
แล้วกลายเป็นคนที่นั่นนะสสที่ได้เปรียบเรื่องภาษาคือสสโซนทางพี่แหละสุรินทร์บุรีรัมย์
ถ้า
ศรีเกษเพราะพวกนี้พูดได้ทั้งเขมร
อ่า
ภาษาเขมรภาษาลาว
อ่า
บางคนพูดไปได้ถึงภาษาสวยบ้านพี่เนี่ยมีภาษาสวย ภาษาเขมรภาษาลาว
โอ้
ภาษาไทย ผมนายครูมานิต สังพุ่มพรรคเพื่อไทย ผู้แทนเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยประสาท ประกาศหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม เวลาเขาเรียกผู้แทนในสภาถ้าคนไหนจบหมอมาก็จะเรียกคุณหมอครับเชิญนะเชิญคุณหมอ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเลยเชิญคุณหมอชลน่านเชิญคุณหมอนู่นเชิญคุณหมอนี่เวลาเขายกมือ เชิญท่านอัยการ
อืม
เชิญท่านผู้พิพากษา แต่เวลาเรายกมือเนี่ยก็ไม่บอกว่าเชิญครูมานิตเลย เขาบอกเชิญคุณมานิตคุณมานิตเราก็นั่งคิด ครูนี่ก็เป็น ทรัพยากรอันสำคัญมากเลยนะ ที่สร้างคนสร้างบ้านสร้างเมืองทำไม เขาไม่เรียกเราครูบ้างเวลาขึ้นปราศัยหาเสียงเนี่ยจะใช้ตัวเองผมครูมานิตครับผมครูมานิตแล้วก็เราก็กลัวพอเรามาเป็นผู้แทนสมัยที่สองเรากลัวกกต.ว่าเดี๋ยวมันผิดกฎหมายกกต.ว่าเราไม่ได้เป็นครูแล้วเรามาไปบอกชาวบ้านว่าเราครูมานิต
โอ้
นะครับแล้วมันจะเดี๋ยวคณะกรรมการการเลือกตั้งจะอ้างว่าเราไปหลอกลวงเป็นนายครูมานิต
หาเสียงหลอกลวงอีก ตั้งแต่ตอนปี ไหนครับปี
ปี 53อ๋อไม่พี่เป็นครูตั้งแต่ปี29
29แต่พอมาเป็นชื่อจริงๆครูมานิตเนี่ย
ปี53 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในเขตพี่เขาก็วิเคราะห์กันหนักว่าจะส่งลงหรือไม่ลงเพราะพี่มาจากครูแล้วก็ไม่ใช่คนเกิดที่นั่น นะครับเป็นครูเพียวๆแล้วมันถ้าเป็นทุกวันนี้มันไม่ใช่บ้านใหญ่อะเขาเห็นความตั้งใจเขาเห็นการเดินปราศัยหาเสียงนอนตามวัดนะ ค่ำไหนนอนนั้นนะ ปราศัยนี่
ตอนลงผู้แทนสมัยแรกเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ แล้วพี่ขึ้นป้ายยังไงรู้ไหม ผมอยากเป็นผู้แทนครับครูมานิต ขึ้นป้ายแบบพระเยซูอะ เอาลังกระดาษเอาเข่งเอาอะไรอย่างเนี้ย
ไทยรักไทย
ไปตีติดไว้กับต้นไม้ ตาม ข้างทางอะ
ก็
ทีนี้พอเราไปเดินวิ่งปราศัยไง พอช่วงเราปราศัยเราทำการตลาดก่อนพอเราไปปราศัยคนมันอยากเห็นหน้าว่าไอ้ครูมานิตหน้าตาเป็นยังไงมันคนบ้าหรือเปล่า ขนาดคู่ต่อสู้เราเวลาเขาไปปราศัยก็บอกมีครูบ้าๆคนหนึ่งมาติดป้ายว่าผมอยากเป็นผู้แทนครับ ทีนี้ชาวบ้านก็ยิ่งสนใจไงตอนไปปราศัยแรกๆนี่มีคนมาฟัง 2-3 คนกับหมา 2-3 ตัว เพราะอะไรน้องรู้ไหม
ก็ไม่รู้จัก
คือหมาเนี่ยมันก็จะไปตามแสงไฟอยู่แล้วเราปราศัยสี่แยก
อ่าครับ ครับ
แล้วคนมันไม่ออกมาบางบ้านก็กลัวอิทธิพลเนี่ยกลัวผู้สมัครคนอื่นก็ไม่ออกมาหัวคะแนนสั่งไม่ออกมา
ครับ
เฮ้ยอย่าออกไปอย่างเนี้ยเขาก็ไม่กล้าออกมาแต่พอท้ายที่สุดเสียงมันดังเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย เราก็ปราศัย เสร็จแล้วก็ค่ำเราไปนอนที่วัด มันก็เลยทำให้ คนมันเริ่มติด เริ่มมีขบวนการคนออกมาช่วย ตามไปกับรถบ้างเวลาไปนอนที่วัดก็มีคนมานอนเป็นเพื่อนบ้างอะไรบ้างคือพี่เป็นนักปราศัย
ครับอ๋อ
แล้วก็พบปะชาวบ้านเรื่อยแล้วพี่จัดกิจกรรมเรื่อย
อ่า
แล้วบ้านพี่เปิด24 ชั่วโมง
ชาวบ้านก็เลยผูกพันด้วย
ถ้าคนจะได้เป็นผู้แทนเนี่ยคนจะเป็นตัวแทนคนเนี่ยเอาอะไรมาลังก็ไม่ฟังอ่ะ
อืมกระแสก็ฉุดไม่อยู่แล้ว
เขาลิขิตมาแล้ว พี่มาสอบตกรอบหนึ่ง
ตอนปี 50
ตอนที่หลังจากปฏิวัติท่านทักษิณ มีผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ตอนนั้น
2-3 คนในพรรคไทยรักไทยแหละ บอกว่าเราไปช่วยตั้งพรรคกันใหม่เพราะถ้าเรายังอยู่ตรงนี้เราโดนฝ่ายอำนาจอ่ะ
รังแก
เอาเราแน่แล้วจะอยู่ลำบากด้วยประสบการณ์ที่อ่อนก็ไป
อ่า
แต่ก็ยังขอบคุณในวันนั้นนะ ทำให้เรากลับมาวันนี้ทำให้เรามีความคิดมีความรู้มีประสบการณ์มีอะไรมากมายกับการไปวันนั้นไปตั้งพรรคกัน
ครับ
แล้วก็ สอบตก จริงๆถ้าเป็นเขตเล็กพี่ก็ไม่ตกอ่ะ เพราะในเขตบ้านพี่พี่ยังได้ที่หนึ่งเมื่อปี52พอดีพี่มีปัญหาด้วย แฟนพี่เสียชีวิตซึ่งเป็นคนสุรินทร์เสียชีวิตเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
ก็เลยทำให้ตอนนั้นพี่ก็ท้ออะไรหลายอย่าง
ครับ
เราก็ไม่ได้เป็นผู้แทนด้วยแล้วก็ แฟนก็เสียแล้วก็มีลูกชาย2 คน ถ้าเรามาเป็นคนเสื้อแดงวันนั้น พี่ก็เจอชะตากรรมแบบเขาอะ
มา
คนสุรินทร์มาเยอะแต่ว่าพี่ ไม่ได้ขนมา พี่ยืนยันเลยวันนี้ไม่ใช่พี่ปฏิเสธนะ เพราะว่าพี่หนึ่ง พี่ไม่มีหลายเรื่องในตัว ทั้งกำลังทรัพย์แล้วก็
อ่าใช่
พี่กังวล เพราะว่าพี่มีลูกชายอยู่2 คน ถ้าเรา
เป็นอะไรขึ้นมา
มีเหตุเป็นไปอะไรไปเนี่ยหรือเราติดคุกเนี่ยไม่รู้ใครจะดูแลลูกชาย พี่ไม่ได้อยู่ในขบวนก็ว่าได้แต่ว่าพี่เป็นคนรักคนเสื้อแดง และพี่ชอบ บางคืนพี่ยังขึ้นเวทีด้วยซ้ำไปขึ้นไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้างมาอยู่กับคุณณัฐวุฒิเนี่ยคุณก่อแก้วกันแล้วก็ผูกพันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันพี่รู้ว่าชะตากรรมของแกนมันจะเป็นยังไงแต่ เพื่อนพ้องน้องพี่ติดคุกพี่ไปเยี่ยมหมดนะแล้วก็ไปประจำไม่ว่าจะเป็นจ่าประสิทธิ์ ก่อแก้วณัฐวุฒิอะไรจนผูกพันกันและกลายมาเป็นพี่เป็นน้องกันทุกวันนี้พี่บอกเขาว่ากูมีข้อจำกัด เพื่อนกูเป็นอะไรไปไม่ได้ ไอ้เมียกูเพิ่งตายกูยังไม่รบกวนพวกมึงเลยเมียกูเพิ่งตายกูยังไม่บอกพวกมึงให้ไปงานเลย
ใช่ใช่
ถ้ากูเป็นอะไรไปลูกกู2 คน
นั่นดิ
ฉะนั้นอย่าให้กูขึ้นเวทีเลยแต่กูจะมายืนข้างเวทีหลังเวทีไอ้ไวยพจน์อภรรัตน์ มาชวนพี่ก่อน ไอ้อลิสมัน ก็ชวนพี่เฮ้ยขึ้นมาบนเวทีตั้งแต่นปก.สนามหลวงไง
อ๋อชวนตั้งแต่สมัยนั้นละ
ใช่ตั้งแต่นปก.เลยเพราะพวกนี้มันรู้มือกันนี่ไอ้พายัพปั้นเกต
อืมอืม
ไอ้ไวยพจน์อภรรัตน์อลิสมันพลเรืองรอง
แต่เราไม่ได้ไปเป็นแกนนำขนาดนั้น
เขารู้ว่าพี่เป็นนักพูดเลย ตอนนั้น พี่สุนีเหลืองวิจิตร เป็นเลขาธิการพรรคไปที่บ้านบอกว่ากลับมาเถอะ
อืม
กลับมาทำงานการเมืองด้วยกันบอกก็เลยมามันก็เห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์แล้วในพอเกตเล็ก
อืม
ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ชนะมาตลอด คุณณัฐวุฒิใสเกลือขึ้นปราศัยเลยว่าครูมานิต ไม่ใช่คนเสื้อแดงพี่น้องแต่เขาเป็นเพื่อนรักกับคนเสื้อแดงเรายังจำติดตาเลยผลมาจากหนึ่งการนำเสนอนายกยิ่งลักษณ์แล้วสังคมมองว่านายกทักษิณโดนรังแก
รัก อืม
แล้วก็น้องมา แล้วเขาก็มีการคาดหวังมาว่าถ้านายกยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายกทักษิณได้กลับ
ครับ
นี่คือเหตุผลของชาวบ้าน คนมันตาย
จากปี53
จากปี53ที่กรุงเทพกลางเมืองหลวงเนี่ยซึ่งเขาดูของความเหลื่อมล้ำเขาดูของความไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับ ก็ตายทุกจุดไปตรงไหนก็ตายราชมังคลาก็ตาย ตรงไหนก็ตาย ถ้าเราย้ายไปอยู่พรรคอื่นเขามองว่าเราเป็นคนทรยศ
ครับ
เราและพี่เป็นครูมาก่อนความกตัญญูกตเวทิตานี่เป็นเรื่องตัวหลัก แล้วเราไม่รู้จะไปปราศัยยังไงถ้าเขาถามว่าเฮ้ยทำไมไม่มา
ตอบคำถามไม่ได้อีก
เราตอบคำถามสังคมไม่ได้เราตอบคำถามชาวบ้านไม่ได้ แล้วเราไม่ใช่คนบ้านใหญ่ ที่จะเอาอาวุธไปสู้เพื่อแลกเปลี่ยนกับคำว่าทรยศ แล้วเราอยู่เพื่อไทยพี่อยู่แบบสบายๆพี่ปราศัยแบบสบายๆ อย่าลืมว่าที่สุรินทร์เนี่ยพี่ยืนยันเลยพี่เป็นคนที่หาเสียงง่ายที่สุดสบายที่กว่าคนอื่นทุกคนพี่เป็นนักปราศัย
ครับโอ้
แล้วก็พบปะชาวบ้านเรื่อยแล้วพี่จัดกิจกรรมเรื่อย ถ้าหยุดคือเลิกเล่นการเมืองก็เลิกอยู่ที่เพื่อไทยแหละ
อืม
แล้วอายุก็เริ่มมากแล้วก็เริ่มที่คิดรู้จักตัวเองว่า มันพอประมาณแล้วถ้าจะเลิกก็เลิกที่เพื่อไทยแหละ อาจจะเป็น ความประมาทของพวกเราส่วนหนึ่ง อาจจะประมาทส่วนที่สองบังเอิญ สุรินทร์เนี่ยมันติดกับบุรีรัมย์
อืม
เมืองหลวงของภูมิใจไทย
บารมีตรงนั้นก็เลยแผ่เข้ามาอีก
ทั้งบารมีทั้ง สรรพกำลังใช้คำว่าสรรพกำลังดีกว่า
อ่าอ่าอ่าครับได้ครับ
นะครับจนกระทั่งว่า ยืน ไม่ค่อยติดกันน่ะ ถ้าเพื่อไทย
กับพรรคอีกพรรค
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐแย่งกัน3คนนี่
แข่งกัน เสร็จเลย
เสร็จก้าวไกลเพราะวันนี้ก็มีแฟนคลับของเขา จากคนหนุ่ม แล้วก็คนไม่หนุ่มก็เป็นแฟนคลับของเขาเพราะว่าอย่าลืมว่าพรรคก้าวไกลเขากล้าเก หมดหน้าตัก ไม่ว่าจะเป็นนโยบายก็ดีและวิธีการของเขาก็ดีเขาเกหมดหน้าตัก
ครับ มีการบอกว่าตอนนี้เพื่อไทยเปลี่ยนไปแล้วเป็นอนุรักษ์นิยมของขั้วใหม่แล้วแบบใหม่แล้ว
สังคมผลักมาอย่างนี้ก็เป็นไปได้
อ่า
พี่ว่ามันก็เป็นไปได้นะสังคมผลักมาอย่างนี้เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้ก้าวไกลเขาคิดยังไง
อืม
แต่ว่าจะเอาให้เพื่อไทยไปทำให้เหมือนก้าวไกลนโยบายบางตัว
ก็ไม่ได้อีก
มันไม่ได้เดินก็ไม่ได้อย่าง112นี่พี่ฟันธงตั้งแต่ประชุมพรรคเลยผม ให้พี่โหวตพี่ไม่โหวตให้เด็ดขาด
อืม
ไล่ผมออกจากพรรคผมก็ออกทั้งที่ผมรักพรรคนี้เพราะผมเกิดจากพรรคนี้และผมมีความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านนายกทักษิณต่อตระกูลชินวัตรทุกคน นะครับทั้งคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเพราะอุ๊งอิ๊งเราก็เห็นเธอมาตั้งแต่เด็กๆพรรคก้าวไกลอ่ะ มันเป็นสินค้าที่เหมือนกันแต่เขาเป็นสินค้าที่สดกว่า
อ่าใหม่กว่า
เราต้องยอมรับความจริงเขาเป็นสินค้าที่สดกว่า
ครับ
มันก็เลยเป็นตลาดเดียวกัน
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าวันนี้พี่นั่งวิเคราะห์ให้ฟังอยู่กับพรรคพวกที่อยู่ที่สภาบอกว่า
ครับ
ก้าวไกลอ่ะไม่ก็เขากำลังขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นพรรคที่น่ากลัวแต่ถ้าตราบใดพวกคุณไปแย่งกันเสร็จเขา
อืม
นึกออกไหมครับ พี่ไม่เห็นด้วยตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้วการจับมือกับก้าวไกลอ่ะตั้งแต่ยุคตั้งแต่คุณหญิงหน่อย ที่ไปโหวตให้ธนาธรน่ะ วันนั้นโหวตด้วยน้ำตานะ สำหรับพี่นะพอมาพี่ทายอีกก็โหวตด้วยน้ำตาอีกพี่ก็คุยในที่ประชุมพรรคคือพี่มองว่าเรามี
ที่ควรจะเป็น
ผู้สมัครของเราเป็นแคนดิเดตทั้ง3คนน่ะ
อืม
ทำไมต้องไปยกให้ธนาธรในวันนั้น นะครับมีพี่อดิศรแล้วก็มีอีกสองคนเราสู้ในที่ประชุมพรรคแต่ก็เมื่อเป็นมติ ก็ ให้สักเรื่องหนึ่งพอมาเที่ยวนี้พิธาอีก เราก็ ไม่เห็นด้วย พี่มองว่าอย่างไงมันก็ไปกันไม่ได้หรอกการทำงาน คือมันคนละวิธีคิดยิ่งอยู่นานเข้ายิ่งห่าง
อยากรู้วินาทีที่ท่านชฎาอภิปรายอยู่แล้วครูมานิตไปยืนข้างหลังเนี่ยคิดยังไงถึงไปยืนอยู่ตรงนั้น
พี่เดินมาจากห้องพอดี เดินมาจากข้างหลังพอดีห้องน้ำ ก็เลยไม่อยากเดินตัดสวนไป
เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง
จังหวะนั้นพอดี
จังหวะพอดีสองพี่
ไม่ได้ไปยืนเป็นวอลเปเปอร์อะไร
กับชาดาก็ถูกอยู่แล้วไม่แต่คำว่าวอลเปเปอร์มันเกิดขึ้นเพราะคนอื่นมันยืนตามหลังพี่ด้วยไง
ภูมิใจไทยทั้งพรรคเลยเกือบ
มันก็เลยเต็มพี่ยังไปแซวชาดาเลยว่าที่คุณดังไม่ใช่ดังเพราะคุณเก่งนะดังเพราะผมไปยืนแล้วก็คนอื่นมาต่อแถวข้างหลัง
มันเลยติดกันขนาดนั้นเลยแบบ
ใช่มันก็เลยยืนต่อเลยเราไปยืนฟัง
จังหวะเดินตัดไม่ได้
กันเป็นปลายทุกครั้งสมัยก่อนที่แกยืนตอนที่ประชาธิปัตย์ไปลากเก้าอี้ท่านประธานสมศักดิ์อะ กุ๊กไปดูดิ ไปดูที่ด้านหลังพี่ชอบอ่ะคนไหนที่มันแบบอภิปราย มันท้าทายขณะนั้นไม่ได้สนิทกับชาดาเลยจะไปยืนหลังก็เลยไปยืนดูเขา โอ้อภิปรายมัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าพี่กับชาดา มีความรักความผูกพันกันนะครับมีความรักความผูกพันความนับถือกันก็ถ้าถามว่ายืนให้กำลังใจเขาไหมเผื่อเขาหันมาข้างหลังมาเห็นพี่ยืนเนี่ยอาจจะเป็นมีกำลังใจเล็กๆจากเราขึ้นไปให้เขา นะครับบังเอิญมันถูกใจเราด้วยหัวข้อที่เขาอภิปราย
ประยุทธ์และคณะครองเมือง นำแสดงโดยตู่ไบโพล่า เดี๋ยวพี่น้องผมที่สุรินทร์ตกใจ เอ๊ะครูมานิตเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษไบโพล่า
มันสร้างสีสัน แล้วมันเป็นเอกลักษณ์
ครับ
นี่กุ๊กดูขนาดนั่งคุยเนี่ยเสียงดังแล้วเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ฉะนั้น
เสียงดังใช่
เอกลักษณ์ตรงนี้มันทำให้เสน่ห์เป็นเสน่ห์ของพี่เหมือนพี่ไปซื้อของมาอยู่กรุงเทพนี่ไปซื้อของไม่เกิน2 ครั้งนะเจ้าของร้านจำได้เลยว่าเป็นครูมานิต
อย่าประท้วงเลยไม่มีประโยชน์หรอกน้องเอาความจริงมาพูดนั่งเถอะไอ้หนูนั่งเถอะนั่งเถอะ
เสียงนี่มันเป็นตัวช่วยเลยอ้าวท่านสมัครสุนทรเวชท่านเฉลิมแต่เสียงท่านไม่ดังเนี่ยเสียงอ๊อบแอบอ๊อบแอบอ๊อบแอบอย่างเนี้ย แล้วหลังนักการเมืองหลายคนพี่ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวก็หาว่าไปด้อยค่าเขา ข้อมูลดีเนื้อหาสาระดีอะไรดีแต่เสียงมันไม่มีอำนาจ
แต่เสียงไม่ได้
คนก็ไม่ได้สนใจมันไปปราศัยไหม ก็ไปยืนอ้อมแอมอ้อมแอมอ้อมแอม
ไม่ได้ไม่ได้
ใครมันอยาก ฟังนะ
ใช่
มันไม่เล้าใจ
วันนี้คนสุรินทร์เนี่ยยังผูกพันกับเพื่อไทยและ ทักษิณชินวัตรแค่ไหนณวันนี้
มี พี่ไม่กล้าที่จะสรุปออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอนายกทักษิณกลับมาแล้วได้ออกจาก โรงพยาบาล ก็ทำให้คนนี่ มียินดีและดีใจจำนวนมาก นะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยว ก็ต้องประเมินดู นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ยังไม่ประเมินไปทุกจังหวัดในทุกอำเภอในจังหวัดสุรินทร์เพราะว่า ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ลงพื้นที่เวลาผู้ใหญ่ลงมาเนี่ยพี่จะไปทุกอำเภอพอไปทุกอำเภอทำให้เรารู้เลยว่ากระแสตอบรับขนาดไหน
เขาอยากเห็นพ่อใหญ่ทักษิณไปสุรินทร์กันไหม
เขาอยากเห็นอยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้ให้ท่านสุขภาพดีก่อนให้ท่านพร้อมก่อนให้ท่านแข็งแรงก่อน
อ่า ครับ
แต่พี่ยังเชื่อว่าความรักและความผูกพันและสิ่งที่ท่านนายกทักษิณสร้างไว้ กับบ้านนี้เมืองนี้และได้อานิสงส์มาถึงจังหวัดสุรินทร์พี่คิดว่า คนสุรินทร์หรือคนในหลายจังหวัดวันนี้ยังคิดถึงท่านอยู่เราอาจจะ สู้กลับมาคืนได้ในเร็ววันนี้ เพราะว่าท่านเศรษฐาเนี่ยท่านมี นโยบาย หลายอย่างที่จะนำไปเสนอให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ที่มันเป็นประโยชน์เห็นนายกใส่มันเท่ดี
เอาไม่ได้เกี่ยวกับสไตล์สุรินทร์หรือว่ามันเกี่ยวอยู่แล้ว
ไม่เสียใจเห็นท่านนายกเศรษฐาใส่แล้วเท่ดี เราก็เลยเอามาใส่พี่ก็เลยซื้อหลายสีใส่
<laughs> แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็จะใส่สีสันอย่างนี้อยู่แล้วเราไป
สีแดง
อืม
พี่เป็นคนชอบสีแดงกุ๊กไม่ใช่ก่อนมีคนสีแดงอีกนะ เพราะเขตเลือกตั้งพี่เนี่ยประชากรเนี่ย เป็นกลุ่มพี่น้องชาวกุยหรือชาวสวย
ครับ
ซึ่งเป็น กลุ่มชนเผ่าที่อยู่กันยาวนานเป็นชนเผ่าที่มีผูกพันกับช้าง ช้างเป็นชนเผ่าที่มีความผูกพันกับช้างภาษากุยเขาชอบสีแดง
อ๋อ
เขาใส่เสื้อสีดำและผ้าสีแดงเราจะเก็บเสื้อที่พี่ใส่มาบ่อยแล้วก็ทีนี้เสื้อมันตัวมันแพงเสื้อ6-7 พันพี่เลยไม่กล้าใส่ เพราะเวลามันขอทิ้งเรานั่งอึกทิ้งแล้วเราเป็นคนง่ายเวลาคนนู้นขอเราก็ให้คนนี้ขอเราก็ให้ แต่มันมีสีแดงประกอบฉะนั้นพี่ใส่สีแดงมายาวนานแล้วพอเห็นนายกเศรษฐามาใส่ถุงเท้าสีแดงอีกก็ถูกโฉลกเลยสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ประคำสวย
ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ มันมีวัฒนธรรมมันมีปราสาทในตัวบ้านพี่มีปราสาทอยู่กลางเมือง
อ่า
แต่เราเกิดที่นี่เรารักที่นี่